สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะครับ ทางช่อง BMD9 นะครับ วันนี้วันหยุด วันอาทิตย์เราก็มา ทำอันดับแรก ใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่น้ำมันลงไป ซื้อ ที่ว่าทำมาแล้วก็ได้ในตลาดครับ โอ้ย หรี่ไฟลงหน่อย ผัดพริกแกงจนหอมครับ แล้วก็ตามด้วยเนื้อไก่ครับ สำหรับเนื้อไก่ผมหมักมา เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะหมักกับรสดี ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า1คืนครับ นี่ก็คือแกงแคไก่ครับ ถ้าใครที่ชอบเผ็ดก็ เติมพริกไปเยอะหน่อยก็ได้ครับ ส่วนใครที่มีลูกน้อยอยู่ มีเด็กๆอยู่ก็อาจจะ ใช้รสปานกลางครับ จะจามนะครับเนี่ย เกือบจะเป็นหวัดแล้วครับ จะเป็นหวัดแล้วเนี่ย ไม่ต้องรอให้สุกมากครับ แล้วก็เติม น้ำสะอาดลงไปครับ ให้กะปริมาณด้วยนะครับ เติมน้ำสะอาดลงไป เติมน้ำสะอาดลงไปครับ ต่อจากนั้นก็ เราก็ปรุงด้วย ผงชูรส รสดี น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น ปลาร้าที่ผม ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ จะใส่ปลาร้าไปหน่อย จามเลยครับ ในช่วงระหว่างที่ จะรอนี้สุกนะครับ แล้วก็มาปรุงรส ไว้รอเลยนะครับ ใส่ทั้งตัวใส่ทั้งน้ำปลาร้า อร่อยแซ่บๆครับ อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันเค็ม ติดตามด้วย ว้า เยอะไปไหมเนี่ย เดี๋ยวเอา นี่เอาก่อน ผงนัวครับ ผงชูรสนั่นเอง ไม่ต้องใส่เยอะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ ว่ายังขาดอะไรบ้าง ก่อนที่เรา และที่ระหว่างรอจนเดือดนะครับ เราก็ใส่ พวกมะเขือพวกอะไรที่ว่ามัน ต้องทำเวลาในการที่จะสุกจะเปื่อยครับ ที่ว่ามันสุกยากนิดหนึ่งต้องใช้เวลาก็เอาพวกนี้ลงก่อนนะครับ พวกมะเขือพวกอะไรนี่ครับ พวกมะเขือพวกถั่ว ลงก่อน ลงอีกรอบครับ แมลงวันมาแล้วครับ แต่ผมจะเพิ่มปลาร้า หลังจากที่เรารอให้มะเขือหรือว่าถั่วฝักยาว บวบ ใกล้สุกครับ ก็ ตามด้วยหน่อไม้ อันนี้เป็นหน่อไม้ต้มครับ ก็จะเอาลงเหมือนกัน แล้วก็แกงแคไก่ครับ ก็จะเป็น เมนูสุดยอดของ พี่น้องทางเหนือครับ ก็จะเป็นเมนูที่บอกว่าถ้ามี ผักอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาปรุงรส ก็เป็น รวมเน้นในเรื่องของ ความหลากหลายของผักนั่นเองครับ จะเพิ่มเส้นใย ให้กับร่างกาย ขับถ่ายได้ง่าย เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักครับ เราก็จะเอา ผักที่ ไม่ต้องการความร้อนอะไรมากมายนะครับ ใส่ลงไปสัก 2 นาทีแล้วก็ ค่อยมาปรุงรสอีกรอบครับ พอได้สักพักเราก็เอา ผักรวมลงไปเลยครับ อันนี้ก็จะมีผักรวมสารพัดครับ มีผักกาด มี อะไรต่างๆเข้าไปครับ เน้นผักเป็นหลัก แล้วก็อาจจะมีพริกลูกโดดเข้าไปเสริมครับ ก็จะมีผักกาด ถ้ามีผักอะไรตาม ข้างรั้วที่กินได้ก็เอาใส่ลงไปเลยครับ อันนี้ ผมก็จะมี ลูกโดดด้วยครับ ลูกโดด ก็คือพริกนั่นเองครับ นี่พริกเพิ่มความแซ่บ พริกครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันครับ เน้นไก่น้อยแล้วก็เพิ่มปริมาณผักให้เยอะครับ รวมผัก แกงแคไก่นั่นเองครับ น่ากินไหมครับ พวกผักเราไม่ต้องสุกมากครับ ก็พยายามที่จะให้มีสีเขียวความหลากหลาย ทำผัก สุกมากไปก็ไม่อร่อยนะครับ ก็จะกลายเป็นสีเดียวกันหมดเลย เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักครับ สวยไหมล่ะครับ เมนู แกงแคไก่ครับ แล้วก็ระหว่างที่รอนะครับ เราก็จะปิดท้าย ความหอม ของมะแข่น แล้วก็กระเทียมครับ โดยการโขลก มะแขว่นกับกระเทียม ให้แตกครับ ให้ละเอียดนี่ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับเพื่อความหอม เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักครับ ยัง ก้าน ผักกาด ยังไม่เปื่อยเลยครับ แซ่บ ผมขอชิม แซ่บอีหลีเด้อครับ สูตรนี้ต้องเป็นสูตรเข้มข้นครับ พอใกล้สุกเราก็จะมา ปรุงมาชิมดู รสอีกรอบครับว่าขาดอะไรหรือเปล่า นี่ใกล้สุกแล้วครับ เราก็มาปิด อย่าลืมปิดแก๊สด้วยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนสุดท้าย ถ้าจะให้นัวจะต้องอร่อย จะให้ได้ความนัวความอร่อยความเข้มข้น นี่ครับเห็นไหมครับต้องตามติดกันด้วย ข้าวคั่วครับ ก็ข้าวมาคั่วแล้วก็มาป่นมาบด มาตำให้ละเอียดครับ ก็จะเป็นข้าวคั่ว เพิ่มความนัว ให้กับเมนูนี้ครับ มันก็จะนัวจะอร่อยครับ หอม เดี๋ยวเพิ่มข้าวคั่วอีกนิดนึง ข้าวคั่วนี่ก็จะเป็น นัวๆแบบเข้มข้นครับ อร่อยแซ่บ คนไปคนมานะครับ พอให้ข้าวคั่ว ละลาย จะอร่อยดีครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือเมนู แกงแคไก่แซ่บๆทางภาคเหนือครับ เยี่ยมครับ ยกนิ้วให้เลยครับ